กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสมายนั่นเองนะคะเพื่อนวันนี้นะคะเรามาเล่นเกมนี้เลยนะ Secret of Cleopatra นั่นเองนะคะเพื่อนเกมนี้ก็เป็นเกมยอดนิยมยอดฮิตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะนี่เลยนะวันนี้สมายก็พกทุนมาเยอะมากๆถึง 3,000 กว่าบาทนะคะเพื่อนสมายก็จะเล่น bet 20 ปั่นเป็นแบบ auto 30 ครั้งจัดไปเลยนะ บอกเลยนะคะวันนี้เราจะใช้สูตรในการปั่นแบบ auto นะทุกคน มาดูกันนะคะว่าสูตรนี้นะคะจะสามารถเข้า scatter ได้หรือเปล่านะ เสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะคะก็เพิ่งตื่นเนาะ <laughs> นะทุกคนเพิ่งตื่นนะคะ เฮ้ย scatter โอ้โห นึกว่าจะเข้า scatter แล้วนะทุกคนตกใจเป็นอย่างมากเลยนะ ถ้าเสียงลมดังไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะทุกคนไม่ไหวอ่ะ ไม่เปิดไม่ได้ร้อนมากๆ scatter มาดีมากๆเลยนะทุกคนแต่ก็เข้าแค่2ตัวอะไรประมาณนี้ เห็นไหมเข้าแค่2ตัวเองนะคะเข้าดีมากเข้าบ่อยมากสงสัยวันนี้เราจะมีรางนะ รางอะไรเอ่ยรางเข้า scatter นั่นเองนะถ้าหากว่ามันไม่เข้าเดี๋ยวเราจะซื้อ feature ไปเลยนะคะทุกคน มา สงสัยวันนี้เราต้องพึ่งดวงของตัวเองแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็จะไปกันแบบเรื่อยๆยาวๆนะคะ เอ้ย48 บาทคูณ2นะคะเลิศ มาทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นี่30คูณ2 60 บาทเลยนะ จัดไปนะคะ คัน อ๋อ คันจมูกมากเลยทุกคน เฮ้ย scatter มาบ่อยมากๆเลยนะ20 บาทนะทุกคน มา เราจะไปกันเรื่อยๆเลยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอยากให้สมายเล่นเกมอะไรให้ดูนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ โห เคเข้า8อันแล้วอะ32คูณ4ได้128เลยนะ มาปรับ bet ลงนะคะ เราจะทำการซื้อ feature นะคะทุกคน 375 บาทนะ จัดไปเลยนะคะ ลองดูนะสำหรับการซื้อ feature ถ้ามันไม่เข้าก็ลองซื้อ feature กันดูได้นะทุกคน ใครอยากให้ทำคอนเทนต์แบบซื้อ feature สัก 3,000 อย่างเงี้ยบอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดให้นะคะ แต่วันนั้นต้องมีเงินด้วยนะ <laughs> มา อีกรอบ อย่าลงดำนะลูก จะหมุนตันได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ทุกคนหมุนตันได้มา10 free game นะคะ โอ้โห my god มา ต้องมาแล้วนะ โอ้ย คัดจมูก เจเข้าลูก วายเข้า scatter เข้า ตื่นเต้นอะ คูณ29แล้วนะตอนนี้ โอ้โห คูณจุกบอกเลยดอกนี้คูณจุกนะคะ นี่14คูณ37เลยนะ โอ้ my god ไปลูก ไปอีก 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 mega win แล้วนะทุกคน ปรับปลื้มปิติมาก โบบะเลยนะ โบบะเลย โอ้โห super mega win 200 กว่าบาทแล้วนะ ภาวนาให้ถึง400ก็พอนะคะ โอ้โห 536 บาท เกินคาดเลยนะเนี่ย นี่นะคะ เราก็ยังไม่หมด feature นะ ก็จะปั่นไปเรื่อยๆกับ feature ที่เราได้มานะคะทุกคน เสียดายอะ อุ้ยแล้วอีก4รอบ 4รอบสุดท้าย ยังไงทุกคนยังไงเอมา โอ้โห บอกเลยดอกนี้ไหลยาวนะคะ ไหลยาวเหมือนหางว่าวเลยนะ12คูณ57เลยนะทุกคน โอ้โห ช่วงนี้ Secret of Cleopatra เขากำลังแตกดีนะคะ หรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่แน่ใจนะ ต้องดูตอนจบของท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าเขาจะกินเงินเราหรือว่าเราจะได้กำไรนะคะทุกคน โอ้ยร้อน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  โอ้โห super mega win 684 บาทนะจ๊ะดอกนี้ เอาดิเอาเรื่องว่ะ ได้มา 1,200 แล้วนะ เหลืออีก2รอบสุดท้ายทุกคนอะ จัดไปเลยนะ5คูณ57นะดอกนี้ ปัวปังปุริเย่นะ ดีใจ น้ำตาไหล ดีใจโอ้ย ฉันปลื้ม เอากล้อง285 บาทค่ะสำหรับดอกนี้นะคะ รู้สึกกล้องมัวมัว มัวมากกล้อง61 คูณ 7ก็มาดีครับ ดอกนี้บอกเลยว่าเราได้กำไรแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่ขอเอากำไรเยอะนะคะ สมัยก็ขอเอากำไรแบบพอเหมาะพอหอมปากหอมคอก็พอนะคะทุกคน โอ้โห427 บาทนะคะ ดอกนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะ ต้องไปหาเล่นกันแล้วนะ เกม Secret of เนี่ย โอ้โห ยอดเงินรวม 1,932 บาทสำหรับวันนี้สมัยก็ได้กำไรมาพันกว่าบาท 1,500 1,600 1,700 1,800 เลยนะทุกคน ใครที่อยากจะไปเล่นตามก็สามารถกดที่ใต้ลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะมันก็ไปเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอที่ 2 ที่เราจะมาลงกันในวันนี้นะ แต่ไม่บอกนะว่าจะเป็นเกมอะไรนะคะทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ บอกเลยว่าจุกอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่ะลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย กล้องแม่งมวยสัตว์